อยากจะแบบมาท้าแข่งกับเราเลยนี่ร้านแรกร้อยยี่สิบเราได้มาแล้วโคนันกล่องนี้ดีกว่าเด็กๆเราอยากได้มากเลยนะอย่างเงี้ยดู Timberland กี่บาท
คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาบุกตลาดไท แถมรอบนี้มีผู้ท้าชิงซะด้วย มาลุยกัน
คนคุณกำลังอยู่กับตั้มฟาร์มเมอร์ครับวันนี้เราอยู่ที่คลองถมตลาดไทวันพฤหัสโหนัดโคตรใหญ่มีน้องคนหนึ่งเขานัดเจอเราแล้วก็อยากจะแบบมาท้าแข่งกับเราอะไรอย่างเงี้ยนะคน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมแซมฟาร์มเมอร์เหมือนกัน
และนี่คือผู้ท้าชิงของเรา
เขาจะมาท้าแข่งเรางบสามร้อยหาของอะไรได้บ้างวันนี้ไปดูกันว่างบสามร้อยเขาจะได้ของเด็ดหรือเราจะได้ของเด็ดไปลุยกัน เฮ้ยนี่ร้านแรกร้านแรกร้านแรก โอ้น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับตรงนี้นะตรงนี้คือโซนที่แบบให้ทุกคนเห็นนะตรงนี้คือโซนที่แบบว่าเป็นบ้านเนี่ยมากองกอง คือเขาจะว่าเอาแบบแนวแนวบ้านๆอ่ะเราเดี๋ยวเราเราไปเจอร้านหนึ่งเดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปดูว่ามันมีของหรือเปล่าเพราะว่าเห็นเขาเอาของบ้านๆมากอง สามร้อยอ่ะสบายๆเดี๋ยวคอยดูหยิบให้โชว์แบบว่า เรียกว่าแบบ ได้ของดีแน่นอน ทุกคนมีนาฬิกาว่ะ เอาแล้วดูดิ ยี่สิบบาทว่ะเฮ้ยดูดิ นี่คือยี่สิบบาท นี่ไง ยี่สิบบาทเอง นี่แท้เนี่ยของแท้เนี่ย เฮ้ยทำไปเล่นไป เฮ้ยนี่เอาบ้าเว้ยยี่สิบบาท
ที่เจอฝั่งผม
ฮะ
ห้าบาท
จริงเหรอ
ฝั่งนี้ห้าบาท
เราได้เอาบ้าแล้วเรื่องหนึ่งนี่
กุชชี่
เฮ้ยคน อ่านี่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 ไอตัวเนี้ยไอตัวนี้ดีกว่าโคนัน
โคนัน อันนี้โคนัน
อ่า อันนี้มีเลเซอร์เนี่ยอ่าเสร็จหนึ่งสองเรือน สองเรือนนี่อะไรเนี่ย
ดีเซล
อ๋อ เราได้มาแล้วโคนัน ยี่สิบบาท มันเป็นเลเซอร์งบอีกสองร้อยแปดสิบ สบายสบาย เฮ้ยทุกคนเราเจอแหล่งทำกินอีกแล้วว่ะ นี่เลยไหม สี่สิบสี่สามวงร้อย เนี่ยเขี่ยกองประคองชีพแต่ก่อนเราเคยทำมาแล้ว นี่ อันนี้หลวงปู่ชอบปะเนี่ย องค์ละสี่สิบบาท ปีสามแปดน่าจะทันอยู่นะปู่ชอบ ดูร้านเนี่ย เข้าไปตรงนี้ดีกว่านี่ตรงนั้นน่าดูว่ะ ขอแวะไปดูหน่อยแจ็คเก็ตแจ็คเก็ต
เฮ้ย แล้วเนี่ยแจ็คเก็ตประกอบหนัง The Page Master คือแจ็คเก็ตตัวนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ อายุอานามเนี่ยสามสิบ ปีเข้าไปแล้วราคาเนี่ยเปิดราคามาที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และเราก็ต่อรองจนจบดีลที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ
คนนี้คือได้ละร้อยยี่สิบ อ่า นี่ทุกคน ร้อยยี่สิบตัวนี้ made in ยู เอส เอ ด้วยเราใช้เงินไปแล้วร้อยสี่สิบบาทอ่า
เราตัดภาพไปที่คุณแซมผู้ท้าชิงเราบ้างดีกว่า
มากเลยนะครับแต่ยังหาไม่ได้ ไปลุยกันต่อ เราไปลุยกันต่อ พี่ใช้งบเท่าไหร่วะร้อยสี่สิบ พี่ก็ใช้งบไปร้อยสี่สิบบาทแล้วนะ ส่วนเรายังไม่โดนสักบาทเลยนะฮะ ต้องสู้กันต่อไปครับ ตอนนี้แดดร้อนมากเลยฮะดู แดดร้อนมากเลย เราไปฟังกันต่อ นี่ เหมือนเราจะเจอของดีแล้วนะฮะ เหมือนกันเลย เหมือนก็ของพี่เขาเลยนะ นี่โค้กเก่างานเก่านะครับ มีโค้ก กับคาซิโอ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะเราเอาโค้กกันดีกว่า พอค้าหาย โค้กเท่าไหร่ครับ สี่สิบบาท โอ้แต่เม็ดมะยมไม่มีนะ เราต้องไปปั้นเอา โอเคสี่สิบบาทนะ
ตรงนี้น่าเดินนะดูดิเราชอบตรงนี้มากเลยมันเป็นแบบเนี้ยมันมี item แบบน่าจะให้รื้อได้พอสมควรเลยล่ะ เดี๋ยวต้องมีแหละเดี๋ยวต้องมี นี่ร้านนี้นี่เสื้อบอยสเกล นี่ร้านนี้ของถูกเราเคยแวะเดี๋ยวแป๊บนึง
คือต้องบอกว่าร้านเมื่อกี้เนี้ยเราก็ลืมกดทายเป็นอันว่าเราได้นาฬิกาโค้กมาอีกเรือนนึงและตอนนี้ก็รวมเป็นสองร้อยสี่สิบบาทแล้วที่เราใช้ไป
เคยเจออีกร้านแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย ร้านนี้อาจารย์แซมเข้าก่อนเราแล้วดิ ดูดิ ไม่มีว่ะ เขาได้นาฬิกาโคไปสี่สิบ อันนี้มันคาซิโออ่ะอืม นี่ก็คาซิโอเนี่ยเอาไปทำไปเล่นแพ้เนี่ย อืม อืม
และตอนนี้ผู้ท้าชิงของเราได้ใช้เงินไปแล้วสี่สิบบาทเอาเป็นว่ายังเหลืออีกสองร้อยหกสิบให้ลุ้นกัน
เหลืออีกสองร้อยหกสิบบาทนี่ครับงบของเรานะฮะเหลืออีกสองร้อยหกสิบบาทแล้วผมถนัดแต่นาฬิกาด้วยดูสู้พี่ก็ได้ไหม มาดูกองนี้กันนะ แน่แอบอะไรเอ่ย เรานำเขากันดีกว่า ส่วนมากจะเป็นงานจีนแล้ว ส่วนมากจะเป็นงานจีนนะครับ โอ้โหเพียบเลย เราไปดูข้างในกันนะครับโทษนะครับเจอนะครับ โอ้โห
แว่นสายตาเราเยอะๆไปไหนหมดวะ
จอเสื่อมนะฮะ นี่ มีอะไรกันไหม ชั่วโมงนี้หาของไม่ง่ายเลยนะครับ
เฮ้ย มีปะ นี่น้องเฮ้ยนาฬิกาแล้ว คือพองบเหลือน้อยอ่ะคิดหนักเลยว่าหกสิบบาทเนี่ยเอาอะไรดีวะ โอ้นี่ต้องมีแน่ๆเลยของเราอ่ะ ค่อยๆหา นี่ ดูข้างในข้างในเดี๋ยวเข้าไปดีกว่า เฮ้ยทุกคนไวน์เซเว่นว่ะ นี่เฮ้ย ไวน์เซเว่น ราคาไม่ค่อยตกเลยนะเพราะว่าแบบเขาจะบันทึกภาพ พระเครื่องที่แบบว่าเป็นของแท้อะไรเงี้ยแล้วก็จะไว้เป็น reference ในการดูว่าอันไหนแท้อันไหนปลอม โอ้ นี้ดีกว่า ดูสิเฮ้ยดูอันนี้ก่อน เฮ้ยดูแบบนี้ดิ คนดูลายนี้ดิ ลายแม่งมันว่ะ ดูดิ โอ้เอ็กโซนอ่ะเฮ้ย เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะแต่ว่ามันขาดเว้ย อ่ามันขาดถึงว่าดิ นี่ ลิเวอร์พูล เฮ้ยทุกคน ดิดูดิดูดิ อ่าอันนี้ไม่ใช่เว้ยแต่ว่าเป็นเป็นงานเก่างานเก่า พี่นี่ตัวเท่าไหร่ครับอันนี้เท่าไหร่ คนร้อยนึงว่ะ อะไรอันนี้อะไรวะนะ
ตัวนี้มันน่าจะงานดำน้ำหรือเปล่า
เออดำน้ำว่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฮ้ย Timberland จานแซม Timberland ทุกคนทุกคน เออโยนมาให้หน่อยโยนมาให้หน่อย
มันระเบิดหมดแล้ว
ทุกคนเราดูคู่แข่งเราแล้วก็ยืมมาเฮ้ย Timberland เว้ย อ๋อ ไปแล้วไปแล้วโอ้โหคนโพลารอยว่ะ โอ้ยคลาสสิกอะเนี่ย โอ้ นี่คือมันแบบเด็กๆเราอยากได้มากเลยนะอย่างเงี้ยเห็นแล้วก็แบบ
คิดถึงในวัยเด็กเลย
เออแบบเด็กๆเราไม่มีไม่มีเงินไหมจะซื้อนะ
ใช่ไม่มีเงินซื้อได้เลย
แล้วนี่คือนักล่าสมบัติของเรา ใครที่อยากแบบมาล่าสมบัติกับเราก็มาด้วยกันได้นะจะมีแบบคอนเทนต์แบบล่าทองตามตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยนะเราเคยเห็นแบบหลายๆคนไปล่าทองเดี๋ยวต้องหาสัก อี พี ว่ะไปล่าทองมาขาย ทุกคนร้านนี้สี่สิบบาท สี่สิบบาทขอแวะหน่อยขอแวะหน่อย
ใช่พี่ลงไปลงมาป่ะ
ไม่ใช่ครับ อีกช่องนึง
อ่ะอีก
เพื่อนกันเพื่อนกัน
อีกช่องอะไรนะ
ตั้มฟาร์มเมอร์ครับ
ไม่ใช่ <laughs> ว่า
จานก๊อฟอีกแล้ว คนทักกัน
ผมดูอยู่ดู
ซีกันซีกันจานก๊อฟอีกคนนึงก๊อฟหลงไปหลงมา
ที่ตอนนี้แกกระทำกระสอบคือพี่ลงไปลงมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ที่ว่าแกทำยูนิกับยูไอจียู
ใช่ ในในในนี้ตัวในใบเท่าไหร่ครับเนี่ย
สามใบร้อยพี่
เฮ้ยสามใบร้อยว่ะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งว่ะ
ใบเดียวก็ได้สี่สิบ
เกินงบพอดีวันนี้มีงบเท่าไหร่นะ มีงบสามร้อยใช้ไปแล้วเหลือหกสิบบาทได้ใบเดียว
ให้สองใบได้พี่
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวดูก่อน ทุกคน
ในนี้มันมีอีกนะแต่ผมไม่ได้ขึ้น
เฮ้ย จริงเหรอพี่
แม่เอาให้แกเลยแกเปิด
อ๋อหมวดเล็กๆจิ๋วๆ ตอนนี้ นี่ทุกคนเราได้นิวอีล่าจากร้านนี้ ตอนนี้เหลืองบยี่สิบบาท มาดูดีว่าเหลือยี่สิบบาทซื้ออะไรได้บ้างเมื่อกี้หมวกนิวอีล่าอันนี้ต้องไปฟื้นคืนชีพเดี๋ยวหมวกจะต้องไป ทำความสะอาด แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันไอ้วิธีการทำความสะอาดเดี๋ยวเราไปมั่วๆกันแท้หรือเปล่าก็ไม่รู้
พี่เขาเหลืออีกยี่สิบบาทส่วนเรา อีกสองร้อยหกสิบบาทเราเห็นข้างหน้ามีกล่องนาฬิกาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรามาดูกัน จะได้ไหม นี่นะครับ เบบี้จี
เสีย
เออตรงนี้เห็นปะไปตรงนี้ก็มีว่ะ เราไปสนามแน่ตรงนู้นดีกว่านี่ตรงนี้ เฮ้ยทุกคนคาซิโอ แต่เขาคงไม่ขายยี่สิบบาทป่ะ จานแซมได้อะไรมั่ง
มีดีเซลกับ
อะไรอะ
เบบี้จี
กี่บาทอะ
ยังไม่รู้เลยแล้วแต่พ่อค้า
เท่าไหร่อะพี่
เรือนละร้อยร้อยห้าสิบครับแล้วแต่
ทุกคนเหลือร้อยร้อยห้าสิบ
นาฬิกานาฬิกา
เบบี้จี
เกินงบ เดี๋ยวเราเอา
คนนี่ดูเขาว่าเขาได้เบบี้จีว่ะ
เดี๋ยวเอาไปปลุกกันนะฮะ
ดูเขา
เบบี้จีไปปลุก
เขาเอามาขิงเราแน่เลยว่ะเนี่ยเรือร้อยเนี่ย
งบสามร้อย โอเคจัดไป
เฮ้ย
บาท ขออนุญาต
ทุกคนเขาต่อได้ว่ะ ได้แปดสิบบาท เบบี้จีแปดสิบ เดี๋ยวเราจะไปเดินหางบยี่สิบบาทแล้วนะว่าจะมีอะไรได้อีก ทุกคนดูร้านนี้ อ่านี่เป็นนาฬิกาแบบนี้เว้ยอันนี้ แท็กฮอยเออร์แต่ว่าเอาไปว่าเอาไปว่าเอาไปว่าไม่นี่เลยกันเนาะ นี่อะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนมีว่ะ
มีเท่าไหร่ ครับพี่เดียว สวัสดีครับเท่าไหร่ เอาพันหนึ่ง
อันนี้คือเกินงบเพราะงั้นเลยแปดสิบห้าสิบ หมดงบแล้วดิห้าสิบห้าสิบหมดงบแล้ว ที่ไหนบ้างที่มีราคาเรายี่สิบบาท มีใครให้บ้างยี่สิบบาท
นะ ร้อยแปดสิบบาท
แต่ตังค์หมดแล้วเราดูอย่างเดียวแล้วกันนะแต่ว่า
อันนี้เท่าไหร่ครับ โอเคครับ
อะไรอ่ะ
คาซิโอวินเทจ
อ๋อ
ร้านเนี้ยครับ มีร้อยห้าสิบ อันนี้ไม่เกินงบเรานะแต่เราเอาไปปั้นได้ร้อยห้าสิบเหรอครับ ร้อยหนึ่งได้ไหมครับ ร้อยก็ยี่สิบโอเคครับ อ่าอันนี้ก็ได้ครับเหลืออีกหกสิบบาทเราอะไรกันดี เนี่ยนะครับคนคาซิโอ ร้อยยี่สิบบาท เมื่อกี้เรา เหลืองบร้อยแปดสิบเราโดนไปร้อยยี่สิบบาทเท่ากับเหลืออีกหกสิบบาทนะ
ลองไปเดินดูร้านนาฬิกายี่สิบบาทในตำนานของเราไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่าเฮ้ยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ ร้านนี้เสื้อยี่สิบบาทว่ะ เฮ้ยยี่สิบบาท ในงบเลยเนี่ยในงบเลยเนี่ย ถ้าเจอราคาเลยนะเจอราคาเลยนะ มีไหม มี ไม่เจอ ครับ อาจารย์แซม เอามาถือดิ เราก็คือตัดกำลังโดยการใช้เขา ถือกล้องให้เราเลยนะ นี่ร้านนี้สี่สิบสี่สิบสี่สิบ เกินงบแล้วเกินงบแล้ว
งานเพ้นมือ
งานเป็นมือ
สวยนะเนวาน่า
ราวยี่สิบว่ะเฮ้ยดูหน่อยดิ ดูหน่อยดิราวยี่สิบ แต่ว่าผ้าบ้านว่ะอันนี้คือแบบ ซื้อไปฝากเจไหม <laughs> เป็นผ้าบ้านไง
บรรยากาศ เอฟ ซี ขอถ่ายรูปนะฮะ
และในที่สุดเราก็ได้พบเจอสิ่งที่เราตามหานั่นก็คือเสื้อตัวละยี่สิบบาทนั่นเอง เนี่ยเป็นไงสวยไหมยี่สิบบาทเราในที่สุดเราก็ใช้ครบแล้วสามร้อยบาท
และ
แม่เอาจริงๆตัวนี้มันก็สวยดีนะแต่เอาเป็นว่าพอแล้วดีกว่าแค่นี้ละสามร้อย
ขอบคุณครับ ทุกคน หมดนี่คือสามร้อยของเราวันนี้ นี่คือสามร้อยของเราวันนี้โอ้ เงินเราได้หมดไปแล้วเราจะไม่ซื้อเพิ่มแต่เราจะพาทุกคนไปเดินดู แล้วก็รออาจารย์แซมเนี่ยซื้อให้ครบแล้วกันนะ ทุกคนแล้วดูเขาดูอะไรกันไม่รู้ตัวกี่บาทไม่รู้ว่าดูดิดูดิดูดิ เฮ้ยดูดิดูดิ เฮ้ย คน นี่คือของเล่นเยอะมาก นี่ชินจังเอาไปวางเอาไปวางในบ้านได้นี่คือยี่สิบบาทนะแต่ว่า ไม่มีหรอวะมันเป็นนาฬิกาจีนไว้อย่างเงี้ย ทุกคนดูง่ายๆนะถ้าเป็นงานญี่ปุ่นอ่ะมันน่ารื้อแต่ว่าถ้าเป็นจีนเนี่ยจะ ก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ นี่แล้วดู Timberland โอ้โหสวยว่ะ แต่คู่เล็ก นี่ดูนาฬิการ้านนี้ อืม ทุกคนนั้น Oakley นะ แต่แซมหยิบเว้ย Oakley เว้ย แต่ว่าไม่น่าไม่น่าใช่แต่ว่านี่ โลโก้ Oakley นะ เฮ้ยทุกคน เอ็ม เจ ยู ว่ะ โอลิมปัส ตัวนี้ถ่ายสวยมากเลยนะ เฮ้ยทุกคน กรอบสายกรอบสายที่ช็อคเพียบเลย เฮ้ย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  โอ้อะไรวะอะไรวะอะไรเต็มเลยวะอ่าตรงนู้นก็มีเว้ยข้างหลังนั้นก็มี
อืม
แต่ว่ายังคิดไม่ออกว่าจะซื้อเรือนเฮ้ย พี่หมีนี่นี่ว่าพี่มี
ดี ดับเบิลยู
เรือนนั้นน่ะเรือนนั้นน่ะที่พี่อ๋อนี่ แต่ว่ามันสีนี้ไง
อ๋อ
คนดูดิ
มันมีหลายสี
น่าจะ โห
คน เราเหลือหกสิบบาทแต่มันเกินงบนะฮะนี่เป็นตะขอของ G-Shock จี เอ ร้อยสิบนะฮะเป็นสีทอง หกสิบได้ไหมพี่ อันเดียวอันเดียว ได้ไหม โอเคเราจบดีลกันแล้วนะครับ งบสามร้อยวันนี้ โอเค โอเคพี่
โหเราอยากเอาจริงๆเราอยากจะเอา
ราคาเดียวกันหมดเลยคนละราคา
เอาของเรามาเทียบเลยอะว่ามันใส่ได้ไหม
เดียวกันเลยครับ
เอาละทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราได้อะไรมานี่เราแอบมาอยู่หลังตลาด มา มาดูกัน เริ่มเลย เดี๋ยวนะตัวเนี้ยตัวนี้คือเราคิดว่าเราจะใส่ไปทำงาน ยี่สิบบาทคือมันสวยนะทุกคนตอนเราซื้อมาเรารู้สึกว่ามันเป็นแบรนด์อะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าก็เป็นชุดทำงานได้ใส่กับเสื้อใส่กางเกงยีน นี่นี่แบรนด์นี้เลย คลินิกอะไรก็ไม่รู้อะไซส์ เอ็กซ์ แอล สวย แต่ว่ามันสวยอะ คอเขาเรียกคออะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็นี่ New Era แต่เราต้องไปซักนะพวกเนี้ยเดี๋ยวเราจะไปแช่ไปซัก นี่ แล้วเดี๋ยวดูว่าจะคุ้มหรือเปล่านะนี่เดี๋ยวเราจัดการตรงนี้ออก ทำความสะอาดใหม่ แล้วก็นี่ นาฬิกา เป็นของ โคนันนี่ข้อดีของโคนันตอนนี้คือเราเคยซ่อมมันเป็นแบบนี้เว้ยมันจะยิงเลเซอร์ได้เดี๋ยวเราจะไปฟื้นคืนชีพกัน จากนั้นเราก็มาดูอันนี้ตัวนี้มันเป็นแจ็คเก็ต ได้มาร้อยยี่สิบอ่ะตัวนี้ดูดิ แท้เด ร้อยยี่สิบทุกคนดูดิ มันเป็นทรงแบบทรงจัมเอวจัมแบบเนี้ย สวยเลยนะตัวเนี้ย เป็นของอเมริกาด้วยนะ Made in ยู เอส เอ ตัว นี่ แล้วก็ด้านหลังเป็นอย่างนี้ <laughs> เปื้อนทุกคนไม่เป็นไรหรอกจะไปซักอยู่ดีแล้วก็ยังไม่หมดตรงเว้ยนี่ นี่คือนาฬิกาโค้กอันนี้ได้มาร้อยหนึ่งก็ทั้งหมดเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยบาทอันนี้ไม่เกี่ยวนะเป็นแว่นของเราเราซื้อมาเอ้ยเราเอามาจากบ้านโอเคเดี๋ยวดูของอาจารย์แซมบ้างดีกว่าอาจารย์แซม ไม่รู้ได้อะไรมาบ้างนะ
นี่
ทุกคนอาจารย์แซมไม่รู้ได้อะไรมาเดี๋ยวดูแล้วกันอ่ะ
นาฬิกาล้วนๆนะครับอันนี้ของเรา
โอ้โห อะไรอ่ะ
เปิดมาคือได้เหมือนกันนะโค้ก
ทุกคนดูเลียนแบบ แล้วดูของเขาเขาได้มาถูกกว่าเราเว้ย <laughs> นี่เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เทียบดูนะ ดูของเขาของเรามีนี่เว้ย นี่จริงๆจริงๆสภาพไม่ค่อยต่างกันนะแต่ว่าของเรามีซีลเห็นปะของเขาคือไม่มีซีลแค่นั้นน่ะแต่ของเขาได้มากี่บาทแซม
สี่สิบบาทเองครับ
จานแซมได้มาสี่สิบ
สี่สิบบาท สี่สิบบาท
อ่ะสี่สิบ
โอเค
อ่ะแล้วอะไรอีกอันเนี้ย
อันนี้อันนี้แปดสิบบาท
แปดสิบทุกคนคาซิโอแท้เลยนี่ ซี เอ็ม จี นี่ป้ายนี่ของแท้ๆเซ็นทรัล แล้วก็ไปเปลี่ยนสายเอาเฮ้ยแต่ตรงเนี้ยจริงนะสวยนะ
ใช่
มันทรงแบบว่าใส่พวกลูมินอกคล้ายๆลูมินอกเนาะแล้วก็นี่แล้วก็ไปใส่สายผ้าก็ได้อย่างเงี้ย อันนี้เท่าไหร่นะ
แปดสิบบาท
แปดสิบ
ใช่ป่าวะ
ใช่แปดสิบเอ้ยไม่ใช่อันนี้อันนี้แปดสิบ
อันนี้สิ อันนี้แปดสิบบาท
อันนี้เท่าไหร่
อันอันอันนี้ร้อยห้าสิบต่อเขาร้อยยี่สิบบาทใช่ใช่
อ๋ออันนี้ร้อยยี่จำได้แล้ว
ร้อยยี่สิบบาท
ร้านนี้ ทุกคนแล้วก็นี่เขาแปดสิบบาทดูดิ Baby G นี่ Made in Thailand ด้วยนะเนี่ย Made in Thailand
เดี๋ยวจะเอาไปปลูกกันนะทำคลิปปลูก
เดี๋ยวฟื้นคืนชีพ
ต่อไป
แล้วก็นี่อะไรอ่ะ
buckle ของ G-Shock
อ่า
จี เอ หนึ่งหนึ่งศูนย์เป็นสีทองของแท้นะครับ
อ่าทุกคนดูของแท้ด้วยเนี้ย
เขาเปิดมาแปดสิบบาทเราต่อเขาหกสิบบาท
นี่ ค่ะอันนี้ผลิตในที่จีนนะ
ใช่แล้ว
เอ้ยสวยว่ะ คือหมดนี่สามร้อย
ใช่แล้วดูสิ ต่างกันลิบลับเลย
ฝีมือไม่ถึงไงทุกคนดูเขาเขาหาแต่นาฬิกาดูของเรานี่เสื้อก็ได้
คน
นี่
หมวกก็ได้
หมวกก็ได้ ใครอยากจะมาหาของกับเรานะก็ นัดมาได้เลยแล้วมาเจอกันแบบนี้
โอเคทุกคน ได้เท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายไปแล้ว